วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องที่เราต้องเกี่ยวข้องทุกวัน มีใครบ้างที่ชอบ กินอาหาร มีความสุขกับการได้กินอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ มีไหมคะอ่าส่วนใหญ่เอามือลงค่ะ เรื่องของการรับประทานอาหารเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับเรา วันนี้ครูจะมีอาหารให้นักเรียนดูนะคะ เราลองดูซิว่าเรารู้จักไหม แล้วอาหารพวกนี้เคยกินป่ะมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ในขั้นแรกที่เป็นขั้นสร้างความสนใจเนี่ยเราก็จะนำอาหารที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยนะคะแต่เขาไม่เคยสังเกตเห็นว่าอาหารเหล่านี้มันมีอะไรบ้างรวมทั้งเราก็เอาขนมที่เรารู้ว่าเขาชอบเนี่ยมาใช้ในการทดลองพอเด็กเห็นเขาก็เอ้ยรู้สึกแบบเออนี่นี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขานะแต่เขาไม่ได้เคยสังเกตเลยมันก็มันก็สามารถกระตุ้นความสนใจให้กับเด็กได้นะคะตอนนี้เราเรากำลังจะสังเกตอาหารที่เราที่เรามีนะคะเดี๋ยวครูจะสอบถามนะ เลขที่สี่ ยืนครับ อ้าวอาหารที่เราได้รับมีอะไรบ้างครับ
มี ขนมถ้วยครับ
ขนมถ้วย
แล้วก็เลครับ
เล เลคืออะไรอ่ะ
เลคือมันฝรั่งครับ
อ่าเลคือมันฝรั่งอ่าขนมรสข้าวโพดแล้วมีของคาวอยู่หนึ่งอย่างที่อยู่ในกลุ่มเราคือ
แกงส้มครับ
อาหารเหล่านี้ มีประโยชน์ไหมในสี่อย่าง
มีครับ
อะไรล่ะคะ
เพราะมันมีผักครับ
ผักให้อะไรกับเราคะ
ผักให้วิตามินครับ
ผักให้วิตามินกับ
เกลือแร่ครับ
ใครคิดว่ามันมีในอาหารทั้งสี่อย่างเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์อย่างอื่นอีก อ่าเชิญค่ะ
มีไขมันอะ
มีไขมัน ในไหนคะ
ในขนมถ้วยอะ
มีไขมันในขนมถ้วยแล้วในขนมถ้วยมีอะไรอีก
แป้งน้ำตาล
มีแป้งมีน้ำตาลเพราะฉะนั้นมี ในขนมถ้วยเนี่ยมีไขมันแล้วมีอะไรอีกนะ
มีคาร์โบไฮเดรต
มีคาร์โบไฮเดรตการที่เราให้เด็กดูแล้วก็วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อทบทวนแต่เราจะนำเข้าว่าแล้วจริงๆแล้วรู้ได้อย่างไรคุณรู้ได้อย่างไรรู้เพราะว่าหนังสือบอกหรือรู้เพราะว่าเคยเรียนมาไขมันนี่เดี๋ยวเราวันนี้ทดสอบคาร์โบไฮเดรตมีสองกลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ น้ำตาลกับแป้งน้ำตาลเนี่ยใช้อะไรทดสอบ สารละลายเบเนดิกเคยทดสอบยัง เคยแล้วอ่ะวันนี้เราจะทดสอบแป้งใช้อะไรนะคะ สารละลายไอโอดีนจากนั้นเราก็จะนำสู่ขั้นที่สองนะคะเป็นขั้นสำรวจแล้วก็ค้นหาเขาก็จะค้นหาความรู้ที่ครูมุ่งหมายจะให้เขาเกิดนะคะเรื่องสารอาหาร เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วทำไมมันมองยากอ่ะเพราะสีมันทำไม
มันดำๆครับ
สีมันดำมันมองยากแต่เราต้องพยายามกระเทาะดูแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนใช่ปะคะนะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับจะไม่เปลี่ยนแต่จริงๆแล้วสีมันเข้มมันเลยดูยาก พอเด็กได้ทดลองเองแล้วได้เห็นเนี่ยเขาจะเกิดความรู้ว่า อ๋อสิ่งที่เขาคิดว่ามีมันก็มีจริงเช่นมีไขมันในอาหารประเภทนี้แต่บางอย่างสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีมันก็กลับมี นะคะอย่างเช่นมีไขมันในแกงส้มอะไรแบบนี้การที่ทำให้นักเรียนได้เห็นวิธีการตรวจสอบวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์แล้วมีข้อมูลเชิงประจักษ์แบบนี้จะทำให้เด็กรู้ว่าเอ้ยความรู้บางอย่างมันไม่ใช่แค่ที่เขารู้เท่านั้นนะมันมีความรู้อื่นๆน่ะซ่อนอยู่ คราวนี้คุณครูถามนักเรียนนะคะ เอาฟังคำถาม หนูว่าแกงส้มมีไขมันไหม ใครว่ามียกมือ เอายกมือเลยไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกเรามาอภิปรายกันตรงนี้แหละสำคัญใครว่าไม่มีมันจะมีได้ไงมีแต่ผักขนาดนั้นคนที่ว่ามีมีจากตรงไหนไขมันจากตรงไหนเชิญ
มาจากปลาครับ
มาจากปลาปลามีน้ำมันไหมคะ
มีครับ
ตรงไหนคะ
ตรงพุงใต้ท้องมันนะครับ
อ่าตรงพุงใต้ท้องปลามีการจับพุงตัวเองประกอบนะคะอ่าตบมือให้เพื่อนดีมากค่ะ เราจะสังเกตว่า เด็กความรู้เดิมเนี่ยหลายคนเลยคิดว่าแกงส้มไม่มีไขมันนะคะแบบว่าอาหารบางชนิดมีแต่สารอาหารเฉพาะแบบนี้อาหารแต่ละชนิดมีแบบนี้แต่พอเราให้เขาได้ทดลองแล้วได้เขาพิสูจน์แล้วเนี่ยเขาก็พบว่าแม้แต่ในแกงส้มเองก็มีสารบางประเภทอยู่เช่นมีไขมันหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้อภิปรายกันนะคะว่าเอาแล้วไขมันมันมาจากไหนล่ะในแกงส้มมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ขยายความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกวันนี้เราได้ทดสอบสารอาหาร เดี๋ยวเราจะสำรวจตัวเองรูปร่างของเราอ่ะมันเป็นยังไงสมส่วนค่อนข้างอ้วนหรือเป็นไปตามเกณฑ์ตามอายุนะคะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างให้เราเห็นก่อนอ้าวเชิญพศวีหน้าห้องเลยค่ะ เรามาดูซิใครน่าจะเป็นมาตรฐานของเด็กไทยใครที่จะสมส่วนมากกว่ากันอย่างนี้ก็อาจจะสมส่วนในความสูงและน้ำหนักนะแต่ถ้าเขาสั้นลงกว่านี้ และพองมากกว่านี้ นะคะอาจจะไม่สมส่วน <laughs> ใช่ไหมแบบมือครัวมือกดลงแล้วมันขยายออกอย่างเงี้ยอาจจะไม่สมส่วนนะคะเพราะฉะนั้นสี่คนรวมทั้งพวกเราด้วยจะได้ดูหรือว่าตอนนี้เราอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องค่อนข้างอ้วนแล้วนะคะเราก็จะสำรวจแล้วก็ครูก็จะมีมาตรฐานให้เทียบว่าขณะนี้เราอยู่ในเกณฑ์ขนาดไหน ตอนนี้ทุกคนได้มาตรฐานแล้ววัดดูซิว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะเท่าไหร่ของหนูตกลงลงลงช่องไหนท้วมอ่าท้วม สอนปื้มหน่อยปื้มถามทำยังไง สอนสอนสอนไม่ทำให้สอน เอาเอาไม้บรรทัดแนวตั้งเลื่อนเข้าไปที่ร้อยสามสิบ ร้อยสามหกอ้าวลองดูซิจุดตัดอยู่ตรงไหนเอาปากกาจุดไว้ เดี๋ยวครูไปแจกช่องจำนวนแคลอรี่แล้วนักเรียนเอาจำนวนแคลอรี่ลงไปเพื่อจะไปพิจารณาดูว่าถ้าสมมติเรามีสตังค์จริงๆเนี่ยแล้วเรากินเมนูตามที่เราตามใจตัวเองแบบเนี้ยแบบเรามีอิสระในการเลือกซื้ออาหารเองมีเงินซื้อเองเนี่ย ตกลงแล้วเราจะกินเลย สองพัน กิโลแคลอรี่ในแต่ละวันหรือเปล่านะคะ
น้ำมีกิโลแคลอรี่
อ่าน้ำมีกิโลแคลอรี่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีน้ำไม่ได้ให้พลังงานแต่เราต้องทำต้องดื่มเพื่อให้ร่างกายทำงานตามปกตินะคะ อ้าวน้ำเปล่าก็เป็นศูนย์ ไม่มีคือศูนย์ จากกรรมการสำรวจน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของตัวเองเนี่ยเราก็จะให้เด็กเซตเมนูอาหารของตัวเองในแต่ละวันเนี่ยขึ้นมาเด็กก็จะได้ข้อสรุปว่าเอ้ยขนาดนี้เขาอ้วนนะเขาท้วมนะแต่เขาก็ยังได้รับพลังงานอาหารนะมากเกินไปมันจะลงไปสู่ข้อสรุปว่า เขาควรจะรับประทานอาหารขนาดไหนในแต่ละวันใครเลือกเมนูอาหารเสร็จแล้วเช็คพฤติกรรมการกินของตัวเองแล้วเราดูพฤติกรรมการกินนั้นนักเรียนดูออกไหมว่าอันไหนเป็นพฤติกรรมที่ควรทำอันไหนไม่ควรทำการกินอาหารครบห้าหมู่ของเราเนี่ยเรากินเป็นครั้งคราวแล้วจริงๆแล้วมันควรจะกินยังไง
เป็นประจำ
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราสรุปได้ไหมว่ามันมีพฤติกรรมอะไรที่เราจะต้องปรับและพฤติกรรมอะไรที่เราควรจะเพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้ทำบ่อยมากเลยอ๋อดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำเลยเหรอเหรอเอออ่ะพออ่านแล้ววิเคราะห์ตัวเองแล้ว ควรจะยังไง สรุปซิสำหรับเราอะสำหรับตัวเราเอง
ดื่ม
ควรลดการดื่ม
น้ำอัดลม
อ้าวเขียนลงไปเลย รู้ใช่ไหมแล้วต้องใจแข็งทำไม่ได้ เขาสรุปได้ทันทีเลยว่าพฤติกรรมการกินของเขาไม่ดีเช่นดื่มน้ำอัดลมและเมื่อเขาโตขึ้นไปเนี่ยพอเขารู้ว่าขณะนี้ร่างกายเขาอ้วนหรือเป็นโรคเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันเกิดมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมอะค่ะอันนี้เราก็มาสู่ข้อสรุปซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคอาหารแล้วก็การกินอาหารประจำวันของเขาอะค่ะ ในความเป็นจริงถ้าเราสามารถมีเมนูอาหารอันนี้แล้วก็ ติดแคลอรี่แล้วรู้ตัวว่าเรากินเท่าไหร่ มันก็จะปลอดภัยมากเลยใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงบางอย่างมีบางอย่างไม่มี ทีนี้ ไหนนักเรียนลองนำขนม ที่นักเรียนนำมาสิคะ พลิกด้านหลังซองสิคะ อ่ะคุณครูให้เวลาหนึ่งนาทีสังเกตด้านหลังซองมีอะไรบ้างเลขที่สี่ค่ะ อ้าวหลังซองมีอะไรคะ
มีข้อมูลโภชนาการกับส่วนประกอบโดยประมาณครับ
ข้อมูลโภชนาการบอกอะไรเรา
บอกพลังงานกิโลแคลอรี่
อ่าบอกพลังงานว่าเรากินกี่กิโลแคลอรี่แล้วอ่าตบมือให้ชีวิตพจน์ค่ะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องข้อมูลโภชนาการโดยการให้ใบความรู้นักเรียน นักเรียนอาจจะใช้ ขนมของตัวเองมาประกอบการดูได้นะคะใช้ขนมของตัวเองมาประกอบการดูได้การที่นำกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยนะคะมาใช้ในขั้นขยายความรู้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือให้เด็กรู้ว่าพฤติกรรมการกินของตัวเองเป็นอย่างไรตัวเองกินมากหรือน้อยอย่างไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าในแต่ละวันกินมากหรือกินน้อยคุณครูก็เลยให้เขาเนี่ยไปเลือกขนมเนี่ยที่เขาชอบมาทานนะคะเอามาใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ซึ่งขนมของเด็กที่นำมาส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลโภชนาการซึ่งเด็กเคยเห็นแต่ว่าอ่านไม่เป็นนะคะเวลาเขาดูเขาดูจากตรงไหนบ้างอันนี้ต้องบอก
รูปแบบคือกรอบข้อมูลโภชนาการแบบย่อยและกรอบข้อมูลโภช
อย่างเงี้ยหนึ่งหน่วยบริโภคหนึ่งซองมันกี่กรัม มันให้พลังงานเท่าไหร่ ในขั้นสุดท้ายของการเรียนการสอนนะคะก็คือขั้นประเมินผลเราก็จะตรวจสอบความรู้เด็กแต่แทนที่เราจะตรวจสอบความรู้เด็กธรรมดาเนี่ยเราก็จะถามเขาว่าในครอบครัวของเขาเนี่ยมีคนหลากหลายวัยไหมมีพี่ไหมมีพี่ที่เป็นนักกีฬาไหมมีคนชราอยู่ในบ้านไหมเขาก็จะสังเกตว่าเออในชีวิตประจำวันของเราอะจริงๆแล้วอะมีคนวัยอื่นอยู่ร่วมกับเราแล้วถ้าเราจะต้องจัดสารอาหารหรือจัดเมนูอาหารให้เนี่ยจะเหมาะ ให้เหมาะกับคนในแต่ละวัยเนี่ยควรจะจัดอย่างไรในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในบ้านเรานอกจากมีเราแล้ว มีคนอื่นอยู่ด้วยใช่ปะคะบ้านใครคะที่มีคุณตาคุณยายหรือผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านยกมือขึ้นค่ะ อ้าวเอามือลงค่ะบ้านใครที่มีน้องเล็กๆอายุไม่เกินสามขวบอยู่ในบ้านคะยกมือขึ้นค่ะ ถ้าเราเรียน แล้วเราเกิดความเข้าใจ เราจะต้องนำไปใช้ได้ครูจะให้นักเรียนสุ่มเลือกภาพ ซึ่งไม่รู้แหละเราจะได้ใครออกมาก็ไม่รู้นะคะเราเห็นภาพเอ๊ะคนคนนี้ เขาควรจะบริโภคอาหารแบบไหนให้เหมาะสมเนี่ย เราครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยจัดเมนูเช้ากลางวันแล้วก็เย็นให้เขา อ้าวจับฉลากข้างล่างก่อนจะเอาภาพไหนคะ อ้าวได้อะไรคะ ลาฟาเอลนาดาเป็นใครคะนางสาวไทย เป็นอะไรอะ นักกีฬาก็ต้องกินอาหารอะไรต้องคิดแล้วนาดาวจะมากินส้มตำไก่ย่างแบบได้ไหม อย่างเดียวเหรอคะ
แล้วก็
ทานอะไรอีกไหม
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแต่ก็ต้องมีผักด้วย
ไข่ต้ม
ก็เอาเอารายการเมนเมนูมาดูไหม
แตงโม
แตงโมเออแตงโมแคลอรี่น้อย
แคลอรี่แปด
เด็กจะรู้ว่าอาหารชนิดนี้มีคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปไม่เหมาะกับคนแก่หรือว่าในเด็กทารกไม่ควรจะทานอาหารที่มีของที่แข็งเนื่องจากฟันยังไม่แข็งแรงอันนี้ค่ะเป็นการประเมินเด็กได้ทันทีเลยว่านอกจากเขาสามารถวิเคราะห์สารอาหารได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถจัดเมนูอาหารได้เหมาะสมกับวัยของคนที่เขาได้รับเลือกนะคะ
ผมจะมารายงานเรื่องเกี่ยวกับคนอ้วนนะครับที่อยู่ในภาพนี้ครับตอนเช้านี่ก็จะมีสลัดผักมีเกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำแตงโมนี่ก็จะมีเกลือแร่วิตามิน พอช่วงกลางวันนี่ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่น อาหารว่างมื้อต่างๆหรืออาหารว่างนี่ก็จะมีมะม่วงสุกที่มีเกลือแร่วิตามินน้ำฝรั่งนี่ก็จะมีเกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำครับ
นักเรียนคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะผอมลงไหมคะ
ไม่
ไม่เพราะอะไรคะยืนครับ
อาหารว่างอ่ะ มันหวานครับ
อาหารว่างมันยังหวานไปเนาะควรจะเอาอะไรออกคะ
เอามะม่วงออก
เอามะม่วงสุกออกนะคะเพราะมะม่วงสุกยังมีน้ำตาลมากนะคะถ้าเรารู้ว่ามันสำคัญกับเราเราก็จะตั้งใจเรียนเราก็จะรู้ว่าเรารู้ไปทำไมเรารู้ไปเพื่ออะไรมันเป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพกับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูสามารถเชื่อมโยงความสำคัญของสาระการเรียนรู้หรือหน่วยการเรียนรู้กับชีวิตจริงของเด็กได้แล้วเนี่ยเด็กจะเห็นคุณค่าของการเรียนรู้เห็นคุณค่าของสาระวิชาซึ่งเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดนะคะเรามีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นมากกว่า